มาถึงแล้วมาฮอดแล้ว ร้านของเก่ารับซื้อของเก่าอยู่หลังธกสมาสาวสมศรีสิพาไปเบิงเขากำลังขึ้นขวดจ้ะ นี่จ้ะทางเขา นี่เป็นเครื่องซักผ้ามือสองเลยจ้ะ ที่เขาเอามาขาย จ้า อันนี้เป็นออฟฟิศ สาวพ่อยมาหยัง ขาวแค่ของเก่าเก่าขายของเก่า <laughs> โอ้ย อะไรเท่าเท่าแก่ปิดร้านแล้ว <laughs> นี่จ้ากำลังขึ้นเลยจ้า กำลังขึ้นขวด สิบล้อมาขึ้นขวดจ้าวันนี้ นี่จ้ะก็จะประมาณนี้จ้ะ เพิ่นกำลังขึ้นขวด อันนี้เป็นเหล็ก เหล็กทุกชนิดจ้ะซื้อเหล็กทุกชนิดเด้อ วันนี้ยังไม่รู้ราคาว่ากี่บาทค่ะ ราคาเหล็กวันนี้ยังไม่ทราบจ้ะ เพราะว่าเพิ่งมาถึงจ้ะ นี่จ้ะเหล็ก ที่เพิ่นซื้อ กองพะเนินเทินทึกเลยจ้ะ ทั้งหนาทั้งบางซื้อหมดจ้ะ สนใจขายหลังธกสชัยบุรีจ้ะ ส่วนอันนี้สังกะสีจ้ะ สังกะสีนี่ก็ซื้อจ้า ไหน อ๋อเออ นี่จ้าข้างในค่ะ นี่จ้ามาเยี่ยมชมโรงงานหน่อยจ้าสาวสมศรีพามาเลาะจ้า ของหลังปีใหม่ มากมายเลยจ้า
อ๋อเดี๋ยวจะตั้มจอยเองใช่ไหม
นี่จ้า ทางนี้เป็นขวดเพชรด้วยจ้า เดี๋ยวสิพาเดินไปเบิง โรงอัดนะจ๊ะ โรงอัดขวดเพชรจ้ะ ซื้อมาแล้วเพิ่นก็จะเอามากองไว้แล้วก็มาใส่เครื่องอัดจ้า นี่จ้ะเครื่องอัดขวดเพชร อัดออกมาเป็นก้อน นี่จ้ะ อันนี้เครื่องอัดขวดเพชรจ้า แบบนี้เรียกขวดเพชร นี่จ้ะ พาชมโรงงานจ้ะ อันนี้ขวดเพชรที่ว่าอัดเป็นก้อนแล้ว ก้อนหนึ่งก็จะประมาณหนึ่งร้อยกิโลนี่จ้ะ ทางนู้นท่อ พี วี ซี จ้า ท่อ พี วี ซี ก็ซื้อ ขวดเพชรอัดเป็นก้อนค่ะ แบบนี้เรียกสังกะสี ประเภทกระป๋องเรียกสังกะสีจ้ะ นี่จากเครื่องอัด มากมายหลายรายการเลย ขวดเพชรค่ะ ถ้าแบบนี้จะเป็น พลาสติกรวมจ้า อัน แบบนี้เอิ่นพลาสติกรวมจ้ะ จะอัดพลาสติกรวมจะอัดไว้เป็นก้อน ก้อนละหนึ่งร้อยกิโล ด้านนู้นเป็นดาดลัง นี่เครื่องอัดอีกตัวหนึ่ง นี่จ้ะ ตอนนี้คนงานเพิ่นกำลังไปลงของให้สาวพ่อยจ้ะ นี่กระดาษลังด้วยจ้ะ อันนี้ขวดสกรีน ขวดสกรีนหมายความว่าจังไดขวดที่มีสลาก นี่จ้ะ อัดออกมาเป็นก้อนแล้ว นี่จ้ะ ขวดสกรีนจ้ะ ก็คือเก่าแหล้วเนาะจ้ะ คัดแยกขึ้น จำหน่ายจ้ะ
มันเป็นกระป๋องรวมก็เลยขี้เกียจ
ใครสนใจ
คิดว่าจะติดคิวเราขับมาบ้านเลย
ใครสนใจเอามาขายได้นะจ๊ะหลังหลังธกสชัยบุรีจ้า
โอ้
ไม่มีสกรีนรอบนี้
เท่าแก่คนสวยจ้า
สกินไม่มีใช่ไหม อันนี้อะไรอะไร
เที่ยวนี้ของสาวพลอยจ้ะ
ปฏิ ปฏิ สกินสกินไหม
ปฏิ
ปฏิปฏิ
พติพติ
ไม่ต้องไปเรียนภาษาพม่านะ
<laughs>
เจ๊ เผ็ดนะบอกเจ๊ทำไม
กำลังลงของค่ะ ด้านนู้นพลาสติกกรอบ
ว่าจะเอาของบอลมาขายก็เลยว่าไปในนิคมก่อน
เยี่ยมชมโรงงานจ้า ตอนนี้กำลังลงของจ้า อ้าวสาวพลอยช่วย ด้านนี้ก็เป็น เหล็กคือเก่า จักรยาน ก็จะแยกนะจ๊ะเนาะ อันนู้นจะเป็นพัดลมค่ะ พัดลม นี่จ้ะที่ให้เห็นนะจ๊ะ ที่เพิ่นรับซื้อเนาะ เพิ่นรับซื้อสุอย่าง อันนี้มีเนียม มีเนียมกระป๋องเบียร์นี่เอิ้นมีเนียมจ้ะ เหล็กแบบ ที่นอนสปริงนี่ก็ซื้อ <laughs> เสียงเฒ่าแก่หัวเราะ เป็นกันเองมากเลยจ้ะ ราคาก็ดีเลยจ้ะ มาขายได้เลยจ้า สาวสมศรีทำธุรกิจเกี่ยวกับ ของเก่านำจ้ะ นอกจากตัดปาล์ม ถ่ายตลาดนัดแล้ว เวลาว่างสาวสมศรีก็ไป เก็บของเก่า รีไซเคิลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาขายเอามาจำหน่าย พามาชมโรงงานด้วยจ้ะวันนี้ว่าการรับซื้อของที่นี่เป็นจังไดจ้ะ
จ้า
แก้วเขียวมีไหมไม่มีไม่มี
อันนี้ค่อยถอยมาเอาบ่
ค่อยถอยมาเอาหรือว่าขึ้นไปเลย
เออขึ้นไปเลยก็ได้
ขึ้นไปเลยก็ได้พี่ตั้มไม่ต้องถอยมาอีก
อืม
โยนโยนขึ้นได้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นเองก็ได้
โมโมทีอันนี้ให้พี่ตั้มหน่อย
วันนี้ไปรับจ็อบ ว่าวันนี้ไปรับจ็อบพิเศษมานี่ ไปสั่งขวดเลย อ๋อเอาขวดไปสั่งตาสั่งใหญ่ ถ้าเป็นขวดนี่จะขึ้นตาสั่งใหญ่เลย บ่ยุ่งยากจ้ะ สาวสาว โสดทั้งนั้นจ้ะมีแต่สวยๆจ้า <laughs> มีแต่สวยๆนะจ้า สาวๆที่นี่นะ ยิ้มหน่อยนะ คนสวย ยิ้มหน่อย <laughs> แซว <laughs> สาวสมศรีมาได้สิแซว สาวๆที่นี่นะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นกันเองมากจ้า ขนาดเจกับลูกน้องก็ยังเป็นกันเองมาก จ้า ไปสั่งขวดไง ไปสั่งขวดบ่ลูกไปสั่งขวด ตาสั่งใหญ่จ้ะ คือสิหล่นลงมาเร็ว เอาอันนั้น ไป จ้าโรงงานเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ เนาะสาวพ่อยเนาะ แม่นบ่ หุ่นขึ้นสั่งใหญ่เลย เสียงเพิ่นดีดกลิ้ง หืม ถอยไปลงใสผุนสิบล้อกำลังล่อขึ้นขวด ด้านนี้เล็ก
ตรงนั้นแหละเดี๋ยวก็เอาพาเลทมา
เดี๋ยวเขาใส่ผ้าเลทแล้วก็ใส่รถตักเลย เอาลงตรงนั้นล่ะ เขากำลังจะลงขวดจ้ะ ได้ขวดมา สิบเหลือสอบ สิบกว่ากระสอบ ขึ้นสั่งใหญ่แล้วก็มาใส่ผ้าเลท แบบนี้เขาเรียกว่าพาเลทจ้า
มีข่าวไหม อืม รวมๆกันมาแบบ โอเค
แยกกระสอบแต่รวมมา
บอกพี่ขวัญพี่ขวัญเอ้ารวมมาทำไมอ่ะกระสอบเดียวกันบอกไม่
<laughs>
แถวนี้ค่ะ
จ้า
นั่นจ้า เฒ่าแก่จ้า กำลังลงขวดจ้า เป็นขวดแก้วเนาะจ้า สิบล้อด้านหลังนั่นกำลังขึ้นขวดจ้า ขวดแก้วคือกันจ้า วันนี้ไปสะไปรับจอบ บอของหมู่บ้านจ้ะ ไปรับจอบในหมู่บ้านมาจ้ะ เพิ่นมีงานศพเพิ่นก็เอาของไป เตรียมในบ่อ สาวสมศรีก็พาลูกไปเก็บมา ว่าเที่ยวนี้จักสิได้จักบาทเดี๋ยวมาลุ้นกัน พี่น้อง เดี๋ยวต้องสั่งไอ้นั่นเด้อสั่ง ขึ้นสั่งใหญ่เด้อกระจารถนี่ สาวพ่อยถอย ขึ้นสั่งใหญ่ เอารถสั่ง นี่จ้ะขั้นตอนนะจ๊ะ ลงขวดแก้วแล้วก็ขึ้นสั่งใหญ่ เจเดินไปแล้ว มีอีกคันหนึ่ง เขามาแล้วจ้ะเขามาต่อเนื่องเด้อจ้ะรถของเก่า
ถ่ายรูปหน่อย
นี่จ้ะ ลงเสร็จแล้วมาคิดเงินด้านนี้จ้ะ อันนี้รอส่งจ้า เสร็จแล้วก็มาจุดนี้ด้วยจ้าพ่อขายพ่อสั่ง เรียบร้อยแล้ว มารอคิดตังตรงนี้ด้วยจ้ะนี่จ้า กับ เจคนสวยด้วยจ้า ห้องทำงานเฒ่าแก่ แต่แกเพิ่นบ่ค่อยให้เห็นหน้าดอก นี่จ้า ที่ทำงานจ้ะ รอ รอรับตังค์ด้วยจ้ะรุ่นว่าสิได้จักบาท ที่ว่าไปเก็บมื้อนี้ คันนุ่นไปสั่งแล้ว เสียงสิบล้อขึ้นขวด นู่นจ้ะ ร้านอยู่หม่องใดสาวสมศรีบอกอีกครั้งหนึ่งเด้อจ้ะ อยู่หลังธกสชัยบุรี สุราษฎร์จ้าภาคใต้จ้า รับซื้อ ทุกอย่างทุกชนิดจ้ะ ราคาดีมาก สาวสมศรี มาขายประจำจ้า หลังปีใหม่นี่ก็ บุกงานต่อจ้า รอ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 ลุ้นว่าสิได้จักบาท ในคลิปนี้เพราะว่า ของได้มากก็บ่ บ่หลายปานใด นี่ค่ะเขาเฮ็ด ขึ้นขวดจ้ะ โอ้ เสียงขึ้นขวดแก้ว รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง นี่จ้า เป็นอย่างนี้จ้า เดี๋ยวสาวสมศรีรับตั้งก่อนจ้า ค่ะ ในหัวอาตั้งใจแล้ว นี่จ้า รับตั้งจ้า คลิปนี้จบซ้ำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวสมศรีพาเลาะในเด้อจ้า มีของเก่ามาขายได้เด้อจ้า สวัสดีจ้า เท่าแก่เท่าแก่เลย ยิ้มให้กำลังใจหน่อย ขอบคุณค่ะ ค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ สาวสมศรีสิพามาเลาะมาชมอีกจ้า หลับตั้งก่อนจ้า คลิปนี้บายบายจ้า สวัสดีจ้า